슈카이 다가온 슈카다 어머머 온 슈카이 다가온 슈카다 어머머.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยของใช้กันนะคะ ในเรื่องของของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า สิ่งของชิ้นไหนจะเป็นของใช้ส่วนตัว และของใช้ส่วนรวมกันบ้าง เด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ของใช้ส่วนตัว คือสิ่งของเครื่องใช้เฉพาะบุคคลที่ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพื่อป้องกันโรคติดต่อต่างๆ จะมีอะไรบ้าง เด็กๆมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ 1. แปรงสีฟัน เด็กๆต้องใช้แค่คนเดียวนะคะ ไม่สามารถแบ่งให้ผู้อื่นใช้ได้นะคะเด็กๆ 2. ช้อน ส้อม เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหาร ซึ่งเด็กๆจะต้องนำมาโรงเรียนทุกวันอยู่แล้วนะคะ 3. กล่องข้าว ส่วนกล่องข้าวนะคะ เด็กๆก็จะต้องนำมาโรงเรียนด้วยเช่นกันนะคะ 4. แก้วน้ำ เด็กๆทุกคนจะมีแก้วน้ำเป็นของตนเองใช่ไหมคะ ไม่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ 5. รองเท้า ถุงเท้า เราทุกคนก็จะมีรองเท้าและถุงเท้าเป็นของตนเองอยู่แล้วนะคะเด็กๆ เราไม่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ และ 6. ผ้าเช็ดหน้า เด็กๆทุกคนจะต้องมีผ้าเช็ดหน้ามาโรงเรียนใช่ไหมคะ เพื่อนำมาเช็ดหน้าเวลาที่เด็กๆล้างหน้านั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้เห็นตัวอย่างของใช้ส่วนตัวกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดูของใช้ส่วนรวมกันบ้างนะคะ ของใช้ส่วนรวมก็คือสิ่งของที่ใช้ร่วมกันนั่นเองค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้กับเด็กๆนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ของใช้ส่วนรวม 1. พัดลม ในห้องเรียนของเราก็จะมีพัดลมให้เด็กๆได้ใช้ร่วมกันนั่นเองค่ะ 2. โต๊ะหรือเก้าอี้นะคะ ห้องเรียนของเราจะมีโต๊ะไว้ให้กับเด็กๆได้นั่งเรียนไว้ทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองค่ะ 3. ถังขยะ ส่วนถังขยะนะคะ เราก็จะมีไว้ให้กับเด็กๆได้ใช้ร่วมกันนะคะ นั่นก็คือไว้ทิ้งขยะนั่นเองค่ะ 4. นาฬิกาแขวนผนัง 5. ที่ตักขยะ และสุดท้ายนะคะ ไม้กวาด ไม้ถูพื้น ซึ่งสิ่งของต่างๆที่คุณครูยกตัวอย่างนี้ก็จะเป็นของใช้ส่วนรวมที่เด็กๆสามารถใช้ร่วมกันได้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมนะคะ เด็กๆก็ควรจะดูแลรักษาสิ่งของต่างๆเหล่านั้นไว้ให้ดีด้วยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ 9 เลย เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้ว เด็กๆจะเจอรูปเดียวเหมือนของคุณครูนะคะ ก่อนอื่นเราไปอ่านคำสั่งพร้อมๆกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆชี้นิ้วตามคุณครูนะคะ ของใช้ส่วนตัว และของใช้ส่วนรวม มีอะไรบ้าง ลากเส้นโยงภาพ ของใช้ส่วนตัว ไปหาภาพเด็กหนึ่งคน และภาพของใช้ส่วนรวม ไปหาภาพเด็ก3คน อีกครั้งนะคะ ลากเส้นโยงภาพของใช้ส่วนตัว ไปหาภาพเด็กหนึ่งคน และภาพของใช้ส่วนรวม ไปหาภาพเด็ก3คน สำหรับแบบฝึกของเราในวันนี้นะคะ จะมีภาพทั้งของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเรามาดูทีละรูปเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างเอ่ย ภาพที่1นะคะ ก็คือภาพแปรงสีฟันนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าแปรงสีฟันเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมคะ เก่งมากค่ะ เป็นของใช้ส่วนตัวนั่นเอง เราไม่ควรแบ่งแปรงสีฟันของเราให้กับใครนะคะ หรือเราก็ไม่ควรใช้แปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่นนะคะเด็กๆ รูปที่2นะคะ ก็คือรูปที่ตักขยะนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าที่ตักขยะเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมคะ เก่งมากค่ะ เป็นของใช้ส่วนรวมนะคะ ทุกๆคนสามารถใช้ร่วมกันได้นะคะเด็กๆ รูปที่3ก็คือผ้าเช็ดหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งผ้าเช็ดหน้านะคะ เด็กๆก็จะมีติดตัวมาโรงเรียนกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผ้าเช็ดหน้าเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ เด็กๆไม่สามารถนำผ้าเช็ดหน้าของตนเองไปให้เพื่อนๆเช็ดได้นะคะ รูปที่ 4 นะคะ ก็คือรูปถุงเท้านั่นเองค่ะ แล้วถุงเท้าสามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้หรือเปล่านะ ไม่ได้นะคะเด็กๆ ถุงเท้าเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ รูปที่ 5 ก็คือรูปนาฬิกาแขวนผนังนั่นเองค่ะ ซึ่งนาฬิกาจะมีประจำห้องเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนาฬิกาแขวนผนังรูปนี้เป็นของใช้ส่วนรวมนะคะ เด็กๆทุกคนสามารถใช้ดูเวลาได้นะคะ และสุดท้ายรูปที่ 6 นั่นก็คือรูปถังขยะนั่นเอง แล้วถังขยะรูปนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นของใช้ส่วนรวมนะคะ เด็กๆทุกคนสามารถนำขยะมาทิ้งลงในถังได้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้ทราบกันไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าสิ่งของแต่ละชนิดเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวม ต่อไปเรามาโยงเส้นกันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเราจะโยงเส้นโดยการใช้ไม้บรรทัดนะคะ ให้เด็กๆเตรียมไม้บรรทัดขึ้นมาด้วยนะคะ รูปที่1นะคะ เป็นรูปแปรงสีฟันใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นของใช้ส่วนตัว เราจะโยงภาพมาหาภาพของเด็กผู้หญิง1คนนะคะ วิธีการใช้ไม้บรรทัดโยงเส้นนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าเราจะมีจุดสีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งแปรงสีฟันจะเป็นของใช้ส่วนตัวใช่ไหมคะ เราจะโยงมาหาเด็กผู้หญิง1คนตรงนี้นะคะ เด็กๆวางไม้บรรทัดด้านหนึ่งให้ทับที่จุดสีเขียวเลยนะคะ และปลายอีกด้านหนึ่งให้ทับไปที่เด็กผู้หญิง1คนนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็โยงเส้นได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะเด็กๆ ไปดูรูปที่2กันเลยค่ะ รูปที่2นะคะ ก็คือรูปที่ตักขยะนั่นเอง ซึ่งเป็นของใช้ส่วนรวมใช่ไหมคะ เราจะโยงมาหาเด็กทั้ง3คนในรูปนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะเด็กๆ เวลาเด็กๆใช้ไม้บรรทัดโยงเส้นนะคะ ปลายด้านหนึ่งเราจะวางทับจุดสีเขียวตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะโยงเส้นมาหาเด็กทั้ง3คนตรงนี้นะคะ รูปที่ 3 นะคะ เป็นรูปผ้าเช็ดหน้า ซึ่งเป็นของใช้ส่วนตัวใช่ไหมคะเด็กๆ เราจะโยงเส้นมาหาเด็กผู้หญิง1คนตรงนี้นั่นเอง เด็กๆใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ เวลาเด็กๆวางไม้บรรทัดนะคะ วางให้ทับจุดสีเขียว และเด็กผู้หญิงนะคะ ใช้มือด้านซ้ายกดให้แน่น แล้วเด็กๆก็ลากเส้นได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะเด็กๆ รูปที่ 4 นะคะ ก็คือรูปถุงเท้านั่นเอง ซึ่งเป็นของใช้ส่วนตัวใช่ไหมคะ เราจะโยงไปหาเด็กผู้หญิง1คนนะคะ เด็กๆวางไม้บรรทัดทับไปแบบนี้เลยนะคะ ให้ทับจุดสีเขียวตรงนี้ แล้วก็ทับตรงเด็กผู้หญิงตรงนี้ด้วยนะคะ ใช้มือด้านซ้ายกดให้แน่น แล้วเด็กๆก็โยงเส้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะเด็กๆ รูปที่ 5 นะคะ ก็คือรูปนาฬิกาแขวนผนังนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นของใช้ส่วนรวมใช่ไหมคะ เราจะโยงภาพนี้ไปหาเด็กๆทั้ง 3 คนนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ โยงจากจุดสีเขียวไปหาเด็กๆทั้ง 3 คนเลยนะคะ และรูปสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือรูปถังขยะนั่นเอง ซึ่งเป็นของใช้ส่วนรวม เราก็จะโยงไปหาเด็กๆทั้ง 3 คนนะคะ เวลาเด็กๆใช้ไม้บรรทัดโยงเส้น มือซ้ายของเด็กๆจะต้องกดไม้บรรทัดให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็โยงจากจุดสีเขียวไปหาเด็กๆทั้ง 3 คนได้เลยค่ะ แดนคุณครูโยงเส้นภาพของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับการโยงเส้นในวันนี้เด็กๆจะต้องใช้ไม้บรรทัดในการโยงเส้นด้วยใช่ไหมคะ ใช้มือซ้ายกดไม้บรรทัดให้แน่นแล้วเด็กๆก็ค่อยๆโยงนะคะ และเวลาเด็กๆโยงเส้นต้องดูด้วยนะคะว่าของชิ้นไหนเป็นของใช้ส่วนตัวและของชิ้นไหนเป็นของใช้ส่วนรวม เด็กๆต้องสังเกตด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนและตรวจสอบกันด้วยนะคะ ว่าเด็กๆโยงเส้นเหมือนกับของคุณครูหรือเปล่าเอ่ย และสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ
Shuka ita ka un shuka ta un shuka ita ka.